ยกแรกครับแดงนี่ซุปเปอร์แบงค์นี่ครับ ล่าสุดนี้ก็ ชกออกตู้ทางกลุ่มพลังใหม่นะครับ นี่ส่วนน้ำเงินนี้ก็โปรโมเตอร์วิญญัตเป็นผู้ช่วยเป็นกระบี่มือดี ในกลุ่มพลังใหม่คนนี้ต้องยกเครดิตให้เซียนเดชขุขัน เป็นคนประกบแล้วก็สารวัตรเดชนะครับเป็นคนประสาน ทำให้พี่น้องชาววังหินใกล้เคียงได้ดูคู่เอกจากจอตู้ครับ คู่เอกใหญ่เราใช้กรรมการ ชุดเบอร์ดีของอีสานใต้นะครับ แฟนมวยสบายใจครับ แดงนี่ยโสธรนะครับน้ำเงินนี้จากเขมราชอุบลครับ ถือว่าเป็นไฮไลท์ของ ค่ำคืนนี้เลยทีเดียวนะครับ ดูครับเหยียบซ้ายครับ ยอดขุนพล แผ่นหลังนี่ นี่สีสันเลยทีเดียวนะครับยอดขุนพล เป็นรอยสักกินรีเล่นน้ำนะครับนี่ครับโอ้โห ซ้ายนี่ปล่อยครับแต่ว่าขวานี่เน้นๆครับยอดขุนพลครับอ้าวจังหวะเสียวๆมาแล้วครับ ช็อตเสียวๆจังหวะเสียวๆมาเลยครับยอดขุนพลครับ วันนี้ขอบคุณท่าน ลักชาติฤทธิ์เดชครับ นี่จาก เทศบาลตำบลบุสูงนะครับ เอาดูครับซุปเปอร์แบงค์ เอาคืนครับมาเล่นพับในเลยครับเอาคืนครับอ้าวเอ๊ะ คิดเหมือนกันหรือเปล่าครับคู่นี้ครับ มาดูครับ สายหน้าสายหน้าครับยอดขุนพล ดูครับจังหวะโยกจังหวะ ออกครับ ใครสวยงามกว่ากันครับนี่ครับยับซ้าย ยอดขุนพล อ้าวหมดยกครับก็เป็นผู้หา ยังให้คออีกอยู่บ่แล้ววะ
ราคาเสมอไหนเสมอกันนะครับ
ได้ขึ้นโล่งโล่งพักบ่บ่าเนี่ย
เมื่อไหนเมื่อกัน
อ้าวมาดูยกสองครับ
มีแดงมีน้ำเงินนะครับ
อ้าวมาดูว่าทางซุปเปอร์แบงค์นะครับ
เดิมพันคู่นี้ ไปกลับ สี่หมื่นสองพันบาทนะครับ
รายนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ประเภท
มุมแดงเนี่ยซุปเปอร์แบงค์
หนักแรงครับ นี่ยอดขุนพลนี่จอมเก๋าครับ
ช่างสินอุทุมพรนะครับ ส่วนมุมน้ำเงินยอดขุนพล วินอุบลนะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณท่านสุวรบอินทแสงนะครับพร้อมด้วยคณะครูนะครับ โรงเรียนนนสายหนองว่าครับ
เมื่อไหนเมื่อกันูเลยนะครับ
ด ครับเล่นกันหนักๆนะครับคู่เอก
มีแดงมีน้ำเงินนะครับ มีแดงมีน้ำเงิน แดงถือว่าเจ้าถิ่นนะครับ ส่วนมุมน้ำเงินเนี่ยเป็นทีมเยือนนะครับ
ยกสองครับ
อาวุธทันกันนะครับอาวุธทันกันไม่ห่างนะครับไม่ห่าง
พยายามเน้นครับ พยายามเน้นที่หน้าขาครับ
น้ำเงินจะได้เก๋าหน่อยนะครับ
บ้านๆเขาบอกว่าเจาะยางครับนี่ครับทางยอดขุนพลครับ
น้ำเงินจะได้เก๋าหน่อยนะครับ แต่ว่าแดงเนี่ยก็สดขึ้นมานะครับ แดงเนี่ยได้หน้าเสือเจ้าบ้านนะครับ
ดูครับเหยียบซ้าย ยกสองนะครับ สี่หมื่นกับสองพันนะครับคู่นี้ครับ เหยียบซ้ายครับอ้าวเอาเอาคืนครับพับในครับ ได้เสียวแล้วครับ เหยียบซ้ายตามด้วยขวาครับยอดขุนพล โอ้แขนเปิดครับ พี่น้องชาว อำเภอวังหินครับใครไม่ได้ดูนี่อย่าไปเล่าต่อนะครับ ราคาหนึ่งร้อยยี่สิบมวยออกทีวีออกตู้มาให้ มาชมกันแบบสดๆนะครับ ถ้าผ่านบริษัทนี่ หลายแสนครับคู่นี้ครับ ยกสองครับมานี่ครับยอดขุนพลครับ โอ้แกออกเร็วครับ
อาวุธทันกันครับอาวุธทันกันเลย
มีหมัดแล้วก็ตามด้วยแข้งนะครับ เอาซุปเปอร์แบงค์เอาคืนครับซ้ายครับ เอาคืนครับยอดขุนพล คิดเหมือนกันครับคู่นี้ครับ สี่หมื่นสองพันครับ ดูครับโอ้ยาง ยางอย่าแฟบนะยางอย่าแฟบนะยางอย่าแฟบนะครับ โอ้ มันจะไปยากอะไรล่ะครับแบบนี้ครับมาแล้วครับ ดูครับซ้าย ยกล้อยกล้อยกล้อครับ โอ้
มีแดงมีน้ำเงินนะครับ
คู่นี้ครับ ใครเจ็บ ใครเจ็บครับ ต้องต้องเอาภาษาบ้านๆครับใครเจ็บครับ อ้าวซุปเปอร์แบงค์ยัดคืนยอดขุนพล มัน มันครับปรบมือปรบมือครับ
หมดยกที่สอง
โอ้อย่าไปเล่า
ขอบคุณ ทีมงานครับผู้ รักในศิลปะของแม่ไม้มวยไทยครับเชิญเกี่ยวดำครับ
ขอบคุณ ขอบคุณโปรโมเตอร์โอนด้วยนะครับ ดูยกสามนะครับ ยกนี้นี่น่าจะเห็นหน้าเห็นหลังนะครับนี่ลูกหนักครับลูกหนักครับ แดงนี่ซุปเปอร์แบงค์นะครับน้ำเงินนี่ยอดขุนพลครับยกสาม
ราคา ราคาไม่ห่างนะครับ ราคาอยู่แดง
เป็นฝ่ายเปิดเกมนะครับยอดขุนพลครับมาลงล่างครับซุปเปอร์แบงค์รออยู่แล้วครับจังหวะสองครับ
อยู่แดงต่อห้าสี่เท่านั้นเองนะครับ ราคาอยู่แดงต่อห้าสี่
มาอ้าวนี่ครับลูกแหลม
เสมอแดงนะครับมือแดงเหมือนน้ำเงินเลย
ขวาง ขวาง
ได้เสียนะได้เสียนะครับคู่นี้
อ่า น้องๆดูไว้นะครับ คู่เอกรุ่นพี่เขาชกยังไงดูไว้ครับ น้องๆนักมวยรุ่นใหม่ๆครับ ดูสดๆกับดูผ่านจอตู้นี่ไม่เหมือนกันนะ
ราคาไม่ห่างครับ
นี่ดูจอตู้นี่มันจะมีรีเลย์นี่ครับแต่ว่าสดๆนี่โอ้โหอ้าวนี่ครับลงล่างครับ ยอดขุนพลทะเลาะครับทะเลาะ อ่าสองฝั่งสองมุมนะครับ ดูว่าแผนใครจะ ดีกว่ากันครับนี่ครับซ้ายครับซุปเปอร์แบงค์ เอานี่ครับซ้ายครับดักครับ โอ้ยอดขุนพลเอาคืน ยอดขุนพลครับแหลมมาแล้วครับมาแล้วครับโค้งครับ จอมเก๋าจากเขมราชครับ ทางด้านของน้ำเงินนะครับยอดขุนพลวินอุบล โอ้ยศอกศอก โอ้โหอะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย โอ้ โหเอาเลยครับ เอาเลยครับ มาต้องละเอียดขึ้นแล้วครับทางด้านยอดขุนพลครับมาระวังล่างนี่เจอศอกครับ ยกที่สาม เอาคืนครับปัดครับเสียบครับ นี่แหละครับบรรยากาศสดๆนนสายหนองว่าครับ มายิ่งจัดยิ่งแรงครับท่านสุรพิทแสงนะครับ ท่านรักชาติฤทธิ์เดชครับมาสนับสนุน อ้าวยกสาม ดูเกมครับ แข้งขวาครับยอดขุนพล มาดูครับหมัด จังหวะสองครับแข้งเอา โอ้ดูครับคู่นี้ครับ <laughs> หมดยกหมดยกหมดยกครับ มันต้องอย่างนี้ครับ เอกจากจอตู้ครับ
ยกที่สี่นะครับยกที่สี่
ยกสี่ครับ
ราคาไม่จากนะ อยู่น้ำเงินต่อห้าสี่นะครับ มวยเบียดนะครับคู่นี้เนี่ย
อ้าวมาดูยกสี่ครับ
ยกหนึ่งยกสองยกสามมายกสี่ราคาก็เบียดด้วย
เน้นทีครับ โอ้
ได้เสียมากเลยคุณ
ย โอ้
มวยถูกคู่ครับ
เอา มาดูครับ ซ้ายครับซุปเปอร์แบงค์ยอดขุนพลไม่สนเลยครับ เสียงเชียร์ดังสองฝั่งสองมุมเลยครับ แน่นกองเชียร์แน่นครับ เอาแล้วครับ รวบ รวบครับ ดูครับซ้ายครับซุปเปอร์แบงค์อ้าวเสียบคืนครับยอดขุนพล ยกที่สี่ครับ ดูครับขวางครับซุปเปอร์แบงค์ยอดขุนพล อ้าว วันนี้แกมาละเอียดครับยอดทางด้านของซุปเปอร์แบงค์นะครับ โยกจังหวะครับโยกหาจังหวะเอาโดนซ้ายเอาดูครับ
อาวุธทันกันครับ อาวุธทันกันมากเลย
เป็นฝ่ายตั้งรับนะครับทางซุปเปอร์แบงค์นะครับ
แดงออกน้ำเงินก็โต้
ค่อยๆโยกครับยอดขุนพลครับอ้าวนี่ครับ
น้ำเงินออกแดงก็โต้
โอ้ยจังหวะเหลี่ยมครับ
ราคาราคาพลิกมา
ถือว่าสั่งเดินนะครับ ยอดขุนพล
ราคาพลิกมาเสมอแดงแล้วครับ
อ้าวได้มาแข้งหนึ่งครับขวางครับแต่ว่าซุปเปอร์แบงค์นี่มีขวางครับ
มวยได้เสียมากเลย
มีศอกครับโอ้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  โอ้ย แม่เป็นไงอาจารย์พนิษเห็นหรือยังเลือดเห็นเลือดหรือยังครับโดนตัดล่างครับนี่ครับ
แดงก็มีศอกนะครับ
ขวาของซุปเปอร์แบงค์ครับ อ้าวยอดขุนพลยอดขุนพลน้ำเงิน
แดงต่อสองหนึ่งนะครับ
ชิงช้าทำช้าไม่ได้นะครับทางยอดขุนพลครับ นี่ยกสี่ครับ ดูครับจังหวะดักครับ ต้องเอาให้เร็วต้องเอาให้ไวนะครับยอดขุนพลครับ โอ้ยศอกครับอ้าวแข้งซ้ายครับยอดขุนพล ค่อยๆโยกครับยอดขุนพล ครับซ้ายครับ ซุปเปอร์แบงค์ เอาครับสองแข้งสามแข้งครับขวา ซ้ายครับ อ้าวหมด
หมด ยกที่สี่ครับ
อันสี่ครับ โอ้
ยกที่ห้าครับ
ยี่สิบสี่มีนาคมนะครับจำนะครับจัดใจที่อบตสำโรงตัดเจนครับ
แดง มุมแดงเป็นต่อแค่สามหนึ่งเองครับชิงดำครับ
สมเด็จขุนขัน ฟ้าประธานวงมหาสว่างคมครับยกสุดท้ายครับ
โอ้
อ้าวอ้าว
เอาแล้วเอาแล้ว
นี่ครับลูกเก๋ายังมีให้เห็นครับยอดขุนพล
เสมอแดงแล้วครับเสมอแดงแล้ว
อ้าว
โอ้ย
ดูครับยอดขุนพลนี่โจรค่อยใส่ครับรวบรวบ มาแล้วครับ
มาน้ำเงินแล้วครับ มีแดงมีน้ำเงินแล้วมีแดงมีน้ำเงินแล้ว
โอ้โห นี่นะครับ คู่มวยคุณภาพก็จะอย่างนี้แหละครับ
โอ้โหมวย ราคามือแดงนะครับ มีแดงมีน้ำเงินนะครับ
ผู้บรรยายไม่รู้นะครับ
มีแดงมีน้ำเงินนะครับมีแดงมีน้ำเงิน
ว่าจะไปแดงหรือว่าไปน้ำเงินครับแต่ที่แน่ๆคือ นี่ยกสุดท้ายนะครับอาจารย์ชัยวิวัฒน์วารินพัฒน์ครับทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับ
มวยคู่ขี้สูสีนะครับ ยกสี่เนี่ยปลายยกสี่เนี่ยแดงได้นะครับ ส่วนยกห้าเนี่ยต้นยกน้ำเงินได้นะครับ คู่นี้เนี่ย ตามสายตาผมนะ ผมมองว่าโอกาสเสมอเนี่ย ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ
ต้องมองให้เหมือนกรรมการนะครับ
เออ ออกแดงออกน้ำเงินออกเสมอก็ได้ครับ
ต้องมองให้เหมือนกรรมการนะครับ
แต่ว่าส่วนตัวผมเนี่ย
มิสเตอร์ป๋องเขา เคยพูดเอาไว้นะครับ
ส่วนตัวผมเนี่ยผมมองว่าโอกาสที่จะเสมอสูงมากเลย เสมอแดงเสมอน้ำเงินนะครับ
อ้า
หมดยกที่ห้าครับหมดยกที่ห้าครับ
ว ใบแรกครับชัยนรงค์ใจตรง
มุมแดง ซุปเปอร์แบงค์นะครับส่วนมุมน้ำเงิน
สมศักดิ์พิมพ์นนท์
ยอดขุนพลนะครับ
ทศพัฒน์โสธรพิทักษ์สกุลชูมือ
แดงต่อสองหนึ่งน้ำเงินต่อสองหนึ่งแล้ววันนี้เอ้า
ชูมือ
แดงโอ้ โอ้
อ้าวไปที่ยโสธรครับซุปเปอร์แบงค์ชอชนะศึกหรือช่างสินอุทุมพรครับ
คู่นี้ต้องมีแก้มือครับ โอ้ มวย มวยคู่ขี้สูสีมากๆเลย โอเคครับสุดยอดสุดยอดโอเคครับผม ครับสวัสดีครับ
ขอบคุณทีมงานทั้งชอชนะศึกแล้วก็วินอุบลนะครับ